ถ้าคุณยังเจ็บอยู่ อย่าเพิ่งพยายามเข้มแข็ง เพราะนั่นแหละที่ทำให้คุณพังช้าลง แต่พังลึกขึ้น ฟังให้จบ เพราะประโยคสุดท้ายอาจช่วยคุณได้มากกว่าที่คิด คนที่เจ็บไม่ได้ต้องการคำว่าสู้ๆ เขาต้องการแค่ไม่ต้องฝืนใช้ชีวิตเหมือนไม่เป็นอะไร ยิ่งคุณรีบเข้มแข็ง คุณยิ่งไม่ฟังใจตัวเอง และความเจ็บจะหาทางออกในรูปแบบที่หนักกว่าเดิม ความเข้มแข็งจริงๆ คือการยอมรับว่า วันนี้คุณยังไม่ไหว และไม่ด่าตัวเองเพราะเรื่องนั้น คุณไม่อ่อนแอ คุณแค่กำลังซ่อมตัวเองอยู่ ถ้าคลิปนี้โดนใจคุณ พิมพ์คำว่า ยังเจ็บ แต่ไม่อยากพังแล้ว ใน LINE OA krutomas มีแบบฝึกสั้นๆ ให้คุณดูแลใจตัวเอง โดยไม่ต้องฝืน